กระบวนการให้ความช่วยเหลือเด็ก สตรี และผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว แบ่งออกเป็น 3 ด้าน ได้แก่ การให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข การให้บริการด้านกฎหมาย กระบวนการยุติธรรม และการให้บริการด้านสังคมสงเคราะห์ สวัสดิการสังคม และการคุ้มครองสวัสดิภาพ 1. การให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข มีการให้บริการคือ การตรวจรักษา ได้แก่ การรักษาอาการและอาการบาดเจ็บจากการถูกกระทำรุนแรง การตรวจร่างกายหรือบาดแผลเพื่อใช้ประกอบการดำเนินคดีความ และการให้ยาตามความเหมาะสมของอาการที่เกิดขึ้น หรือการเก็บวัตถุพยานเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี โดยพนักงานและนักเทคนิคการแพทย์ และการฟื้นฟูและเยียวยาด้านร่างกายและจิตใจ ได้แก่ การประเมินความเครียดและภาวะซึมเศร้า การประเมินสุขภาพจิตและบริการให้บริการคำปรึกษา บำบัด ฟื้นฟู และปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรม การให้บริการด้านกฎหมาย กระบวนการยุติธรรม ได้แก่ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านกระบวนการยุติธรรม และพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กและครอบครัว พ.ศ. 2546 พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว พ.ศ. 2550 และพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว พ.ศ. 2550 เป็นต้น โดยต้องมีการประสานงานร่วมกับนักสังคมสงเคราะห์ บ้านพักเด็กและครอบครัว และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด คุณครู ผู้ใหญ่บ้าน ตำรวจ อัยการ หรือพนักงานที่เกี่ยวข้องตามพระราชบัญญัติพิเศษ เช่น พนักงานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้ถูกกระทำความรุนแรง เป็นต้น 3. การให้บริการด้านสังคมสงเคราะห์ สวัสดิการสังคม และการคุ้มครองสวัสดิภาพ คือให้บริการด้านสวัสดิภาพ เช่น การประเมินความเสี่ยง การประเมินครอบครัว การประเมินและวินิจฉัยปัญหาทางสังคม การให้คำปรึกษาทางสังคม การฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคม การประสานหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด บ้านพักเด็กและครอบครัว โรงเรียน และเครือข่ายทางสังคมที่เกี่ยวข้อง เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการจัดประชุมทีมสหวิชาชีพ เพื่อจัดการรายกรณี หรือที่เรียกว่า Case Conference โดยมีนักสังคมสงเคราะห์เป็นผู้จัดการรายกรณี หรือที่เรียกว่า Case Manager หากท่านพบเห็นเหตุการณ์ หรือบุคคลที่ถูกกระทำรุนแรง สามารถขอรับบริการได้ที่ ศูนย์พึ่งได้ โรงพยาบาลลำปาง ตลอด 24 ชั่วโมง ในเวลาราชการ สามารถติดต่อได้ที่ กลุ่มงานสังคมสงเคราะห์ โรงพยาบาลลำปาง โทร 054-237-400 ต่อ 1144 หรือติดต่อศูนย์พึ่งได้ โรงพยาบาลใกล้บ้านของท่าน